อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับนี่แหละครับ มาบอกเรื่องปัญหาของการ บ่มีสายเซ็นเซอร์น้ำนะครับนี่ สายเซ็นเซอร์น้ำ บ่มีสายพ่วงที่มาห้อยไว้ครับ ก็ การใช้งานก็คือคันเฮ็ดจั่งซี้ เวลาปุ๋ยเบิดมันสิบ่ฟ้องว่า ถังสปอตว่างเปล่าครับ มันก็สิบินไปเรื่อยๆครับโดยที่บ่หว่านหยังลงมาครับ พอบินไปมันก็สิบ่บอก มันปุ๋ยเบิดปุ๋ยหยังเราก็สิบ่รู้ครับว่า ปุ๋ยมันเบิด เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ต้องถอดสายออกครับคันบ่มีสายพ่วง ออกมาห้อยไว้ข้างนอกเพราะว่า เครื่องมันตรวจจับว่ามีเซ็นเซอร์ แต่เซ็นเซอร์วัดหยังบ่ได้มีทั้งสองเซ็นเซอร์ เครื่องมันก็สิเข้าใจคลาดเคลื่อนครับ อาจสิก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ครับ ครับมื้อนี้พบปัญหาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นพบปัญหาหยังอีกสิมาเว้าสู่ฟังครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับ เพื่อลงคลิปรอบรุ่นก็สิได้มาฟังมาเบิ่ง หาลางคนรู้แล้วก็ขอโทษหลายๆครับ จะเบิ่งซ้ำก็ดีอีกรอบครับ แต่ถ้า คนที่บ่ทันได้รู้ก็เป็นความรู้ใหม่ เป็นความรู้ไว้ แบบสิได้เอะใจเวลาเฮ็ดหยัง เวลาเราไปเบิ่งแล้วก็ ปุ๋ยมันบ่มีออกแล้ว แต่ว่า ถังมันบ่แจ้งเตือนครับ นี่คือสาเหตุครับขอบคุณครับผม ลาไปก่อนครับมื้อนี้ครับ